กลับมาพอ พ่อหมูเส้นอุดรครับผม
เรียกปูเป็นตัวกลับจังว่าเด็กกับกลับแน่นอน
เป็นได้ปูหัวนี่ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ
งวดนี้
บ่าวเทาสวัสดีด้วยครับผม
บน ตรงตรง
ครับ
บนตรงตรง
พามาตามแนวทางบนครับของปู
บนตรงตรง
กลับมาปูนี่
สี่ศูนย์ ครับ
บนไม่ต้องกลับบ่
บนบนไม่ต้องกลับ
บนไม่ต้องกลับ
ครับ
บนไม่ต้องกลับ
ล่างกลับด้วยสิปู
ล่างกลับด้วย
อ๋อล่างกลับด้วยครับผม นี่ครับ
คือเราคือก็อยู่น้ำบ้านเขาผมยังเป็นเด็กเนี่ย
เอาปูแปดสี่แปดหามคือตรงกันบนกับล่าง
มันลงแบบนี้
เห็นบ่ครับผม อืม แปดสี่แปดหาครับผมเนาะตรงกันครับผม
บนเนี่ยมันลงแบบนี้
ครับผม
จังสิ
ครับมาพอพ่อเซียนอุดรเด้อครับผมอยู่วัดปูสี่ศูนย์ครับผมเนี่ย
ครับ
ครับ
ตัวบน
ปูเน้นนะครับผมบนครับผม
เน้นแล้วเน้นแปดเนี่ยแปดหลักสิบ
หลักสิบ
แมน แปดหลักสิบ
แปดหลักสิบพี่ปู แล้วเลขสามตัวนะครับผมเนาะนี่ครับผม
เลขสามตัวอันนั้นสองตัว
นี่สองตัวครับผม แปด หลักสิบครับผม บนกลับด้วยล่างก็กลับด้วยครับผมเนาะ <laughs> ยังไงก็
<laughs>
ยังไงปู
แล้วแต่สิพิจารณา
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆบนยังไม่ออกตัวกลับ
ครับ
เฉพาะสูตรนี้เด้
ครับปู
ยังบอกตัวกลับพี่ปู ปูวงกลมเนี่ยปูบนปู
มัน มันวิ่งแปดอยู่
เนี่ยปู วงกลมเนี่ยครับผมบนจะจะคู่สองคู่นะครับ
สิบวงกลม โอ้ยอย่าเพิ่มวงกลมนะ
เอาปูวงกลมนี่ปูเนี่ยแปดสี่แปดหาตัวเก้านี่ไหม
ครับ เอาครับ พ่อเซียนอุดรครับ
เป็นบัวปู
ครับท่านผู้ชมครับ
มันจะเป็นตั้งแต่
ที่แพ้ลูกเตือพระหัตถ์เด้
แนวทางของพ่อเซียนอุดรเด้อครับงวดนี้ครับงวดวันที่
พระหัตถ์ซื้อเก่งจริงนี่
โอ้ยพอจะวันละพอ
สิบเจ็ด ครับผม
จะว่าถอ
มามาพอเพิ่นอยู่วัดปูสี่ศูนย์พ่อเพิ่นมาเปิดดวงให้ เอฟ ซี พ่อเพิ่นครับผม ครับ
เขาแยกออกจากสามตัวละ
สามหนึ่งห้าหนึ่งห้า สามหนึ่ง
เล่นบ่ครับผม
ครับ
เออมันจะเป็นห้าคู่
แปดสี่
พ่อเซียนอุดรเด้อ
บน
แปดห้า
ครับผม
ตรงตรงบนตรงตรง
เส้นตัวตัวเป็นๆ
ตัวเป็น
ล่างกลับด้วย
ครับ
บนตรงๆไม่ต้องกลับที่ปู
แมน
ล่างกลับด้วย
แมน
อืม
เน้นแปดหลักสิบตัวเดียวบน
แปดหลักสิบตัวเดียว แล้วพ่อ
ครับผม
คือบ่ ของปูนะ
คือครับคือ
นั่นบ่
ครับครับคือผม ผมมักตัวนี้ สำหรับเลขปู ชุดชุดนี้ชุดนี้แหละชุดนี้แหละที่เข้าประจำ
ครับ อืมแล้วชุดบนเนี่ยพ่อพ่อมักมักตัวไหนชุดบนเนี่ย
ชุดบน ชุดบนนี่ คาราคาซัง
จังไหนพ่อท่านได้ตัดสินใจบอกคือว่าคาราคาซัง
ครับยังไม่ได้ตัดสินใจผมตัดสินใจแต่ชุดนี้ของปูสี่ศูนย์
ชุดล่าง
เข้าประจำเลยนี่ครับ
ครับพ่อ อืม
ส่วนส่วนบนนี่ หลักน้อยจะเป็นตัวนี้
โอ้
เพียงแต่เราเอา แปดมาใส่ซื่อ
ครับ
มาจับหลักหน่วยมันซื่อ
ครับ
แล้วเลขเลขที่เคยมาบ่อยๆก็คือสามแปดห้านะครับนะ
ครับ
สามแปดห้า
ครับ เลขที่มาบ่อยที่สุด
เป็นบ่พอ
สถิติตัวนี้
ครับ
ปีปีหกสี่ถึงหกห้ายังไม่หลุด ตรงตรง
อืม
ตรงตรงบน
เพราะว่า แปดสี่กับมาอย่างแล้วพอเนาะ บ่ออกกระเทีย
ครับ
แมน
แปดแปดเก้าก็บ่ยาก
ครับ
แปดเจ็ดก็บ่ออกกระเทียแปดหามาดูกับหมูกับแปดหกเนี่ยถ้าแปดหาเด่นกับหมูผมว่า มายากมาง่ายกับหมูแปด
ที่พ่อถือประจำนะก็คือสามแปดห้า
ตัวนี้ ปีปีหกสี่ถึงหกห้าก็บ่ทันได้หลุด
สามห้าแปด
ครับพ่อ
สามแปดห้า
เดินดี
ครับผม
พ่อถือ ดูที่สุด
ครับ
แล้วก็เป็นเลขประจำตัวพ่อพ่อ
เป็น แมนพอเป็นเลขขยันมากพร้อมครับผมตัวแปดหานะครับผม
ครับ เป็นเลขประจำตัวพ่อพ่อ
แปดซีนี่ปีที่แล้วรู้สึกว่าจะมาแค่งวดเดียวเด้อพ่อ
ครับ
ซีนี่มายากปีที่แล้วซีมาแค่สองสองครั้ง
อืม
แต่ว่าไม่ไม่เห็นในเลขของ ปูนี่ผมมักเลยล่ะสามแปดห้า
ครับ
ของพ่อคือยังบ่มีแปดหาพ่อ
บ่มีครับผม
อืม นี่นะครับของพ่อครับผม สามหนึ่งหาหนึ่งหาล่างสามหนึ่งครับผม บนวิ่งหนึ่งล่างวิ่งหนึ่ง เรียกปูของเส้นก่อนคือผมคือกระเด็นหนึ่งครับผม
มันคืออยู่
คนละสูตร คนละสูตร
<laughs>
<laughs> ของผมก็คือ
มันบอก นี่ครับผมเนาะ
งวดที่แล้ว ผมเสียดายครับ ผมบ่ได้มาหาปูครับ
สองตัวบนด้วยครับท่านผู้ชมครับพี่น้องแคปเอาครับ
ท่านผมมาหาปูนี่สุสี่สามศูนย์แปดตรงด้วยนี่
แม่น
เพราะว่าผมเห็นวงกลมไว้ศูนย์สามแล้วก็สามแปดต่อมาใช่ไหม
บน
ผมมัน
ศูนย์สามศูนย์
แมนบนแมนพ่อ
มักจับ
สามแปดสาม
ศูนย์สามกับแปดสาม
แปดสามมันมา
แมนครับผม
นั่นละพ่อมักเอาเอาต่อกันทั้งท่านนะ
อ๋อศูนย์สามแปด
จับยัดจับยัด
อืม
งวดก่อนๆนี่จับยัด สองสามห้า
สองสามห้า
<coughs> พ่อมักจับยัด
อ๋อครับผม
<coughs> คันมาวันไหนก็ถือสามตัว
เลขปูครับผมวันนี้ เลขปู นี่ตั้งแปดแฉกครับผมปูแปดบนแปดล่างเนาะ
แปดเด่นเด่น
เด่น
แม่นแปดมันเด่น
ครับ อืม
เด่นบนเด่นล่างแปด
ครับขันสายมักเมื่อยสายออกกำลังกายนี่คือให้เด่นแปดได้เนาะปู
แม่น แม่น
โอ้ครับผม
ตัวบักไงมังเกิงเลย
โอ้ครับ
แปดมันดี
สายมักเมื่อยอย่าพลาดด้วยครับบนล่างแปดตัวเดียวครับ
มีตัวรองบ่ครับปู่ ครับ นอกเหนือจากแปดนะครับ
บ่มีตัวร่อง
ครับผมบ่มีตัวรองนะครับพี่น้อง
แปดเด่นบนเด่นล่าง
แปด งวดก่อนมันก็สามเด่นบนเด่นล่าง
ครับ
ครับ
สาม มาในสามเลขเลขปักหลักร้อย
ครับ
สาม งวดที่แล้ว งวดงวดก่อนนั่นหนึ่งปักหลักร้อย
ครับผม
งวดที่ผ่านมา สามปักหลักร้อย งวดนี้ยังสิเป็น มันสดระหว่างสองกับสามปักหลักร้อย แปดปักหลักสิบ
ครับ
ผม
นั่นล่ะ เดินได้ดี ปีหกสี่หกห้า บอหลุด งวดนี้เฮาลุนต่อ
อ่า แต่ว่าฟัน
มันบ่ทันได้ออกตัวกลับดอกบนออกแต่จังสีเลยตรงๆกันเลย
ครับ
ตัวนี้มันจะออกหรือว่าเลขลอกเก่า
จังว่าตัวนี้นะ จังได้
เต้าเลขตัวนี้เต็มสูงวดพี่พ่อ
เลขเลขลอกเก่าเนี่ย
แม่น
เต็มสูงวดซื้อบ่ได้
บ่ได้
ครับผม
ค่ะ สรุปนะคะ สรุปแนวทางบนของปู่สี่สิบนะคะ งวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านี้นะคะ ปู่ให้บนมานะคะ มีแปดสี่แปดห้าแปดหกนะคะแปดเจ็ดแปดเก้านะคะ ล่างนะคะก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะล่างก็ยัง คงเดิมนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของปู่สี่สิบนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกดได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ แนวทางของปู่สี่สิบเนาะค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ มีแค่ตัวเลขนะคะ มาฝากนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี พิจารณาเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอตัวลาก่อนพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ